กรุงเทพแตก ซีมู หลิว บินลัดฟ้ามาไทยจากบาร์บี้แลไดสู่วัดอรุณ ซีมู หลิว พระเอกหนัง ฉางซี และนักแสดงนำผู้รับบทเป็น เคน ในภาพยนตร์เรื่อง บาร์บี้ โพสต์ภาพบนอินสตาแกรมบินมาเที่ยวไทยก่อนปักหมุดเที่ยวสถานที่สำคัญในกรุงเทพ สื่อโซเชียลแห่แชร์ภาพ ซีมู หลิว ซีมู หลิว นักแสดงนำจากภาพยนตร์พันล้าน บาร์บี้ สองพันยี่สิบสาม เดินทางบินลัดฟ้ามาเที่ยวประเทศไทย โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพบนอินสตาแกรม แอทซีมูหลิว เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปักธงเช็คอินแหล่งท่องเที่ยวแลนด์มาร์คสำคัญต่างๆในกรุงเทพมหานครอาทิ วัดอรุณราชวราราม ถนนข้าวสารและอื่นๆ แถมล่าสุดยังโพสต์แคปชั่นพร้อมภาพเรียนมวยไทยมาอวดแฟนคลับกันอีกด้วย โดยระบุข้อความว่า กรุงเทพฉันรักคุณ ปีเตอร์ and I have been talking about taking this trip for over six years. That's over a decade we've been dreaming of night market and pad Thai Krapo and kicking the shit out of each other. Long overdue, but we finally made it and it was so much better than we could have imagined. More update to come. แปลแคปชั่นของซีมู หลิวเป็นภาษาไทยว่า ฉันกับปีเตอร์คุยกันเรื่องทริปนี้มานานกว่าสิบปีแล้ว เป็นเวลากว่าทศวรรษแล้วที่เราฝันถึงตลาดกลางคืน ผัดไทยกระเพราและเตะเรื่องไร้สาระให้กันและกัน ค้างชำระมานานแต่ในที่สุดเราก็ทำมันได้ และมันก็ดีกว่าที่เราจินตนาการไว้มาก การอัปเดตเพิ่มเติมที่จะมา แถม ซีมู หลิว และเพื่อนที่ชื่อว่าปีเตอร์ยังได้พบกับประสบการณ์ดินฟ้าอากาศแปรปรวนฉบับประเทศไทย ด้วยพายุฝนฟ้าคะนองกันแบบจัดหนักจัดเต็มคาราเบลกันเลยทีเดียว ส่วนทางด้านแฟนคลับและชาวเน็ตคนไทยต่างเข้ามาแสดงการต้อนรับพร้อมกับเชิญชวนให้อยู่เที่ยวไทยกันอย่าง เนืองแน่น